อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป สาธุ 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 ขอเจริญพรวันหยุดนะญาติโยมทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็มีเวลา มาพูด คุยกับญาติโยม เสียงจะเปลี่ยนไปนะโยมนะ อากาศช่วงนี้นะต้องระวัง อาจารย์เสียงมัน อูอีอูอีแล้วล่ะนะ แต่ก็พูดรู้เรื่องอยู่เนาะ ก็เพียรพยายาม รักษาตัวเองเนาะ ช่วงนี้ อากาศมันชื้น เชียงใหม่นี่ก็ฝนตกทุกวันเลย มีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีเนาะ ดีก็คือว่าอากาศเย็น ฝุ่นละอองอะไรก็ไม่มี ที่ไม่ดีก็คือ เราต้องรักษาตัวเอง เป็นอะไรได้ง่ายขึ้นไข้หวัดใหญ่ตรงนี้กำลังดังอยู่ นะโยคีก็ปฏิบัติธรรมกันแบบสบายๆนะเขาเรียกว่าอุตุสปายะ อุตุสปายะก็คือฤดูเป็นที่สบาย ก็ดีนะโยคีมาเมื่อเช้านี้ก็ลงปฏิบัติธรรมด้วยกัน ก็ไม่มีใครเสียงไอนะที่ผิดปกติ ไอเคาะๆแคกๆนั่นก็ธรรมดานะ เพราะว่า ร่างกายของเราปรับยังไม่ค่อยทัน เมื่อเช้านี้ก็คุยกับโยคีนิดหนึ่ง ก็คุยสั้นๆนะ หนึ่งก็ให้สติ ว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงให้คนต้องดูแลตัวเอง เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่แล้วก็จะหายาให้หรือไปส่งโรงพยาบาล ที่หลวงพ่อกับแม่สมพิษนี่ก็บริการเต็มที่เนาะ หมอสวนดอกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอบัว เป็นผู้ที่ประสานงานกับโรงพยาบาล เป็นไม่หนักก็เอายาไปทาน ถ้าเป็นหนักก็ส่งโรงพยาบาล ก็ไม่ยากไม่ต้องเป็นห่วงนะญาติโยม อันนี้ก็เป็นสวัสดิการหรือว่าเป็นความเมตตาของหลวงพ่อกับคุณแม่สมพิษนะที่อยากจะต้องการให้ ให้ผู้ปฏิบัติธรรมไม่ต้องมีกังวลอะไรเนาะ ฉะนั้นอุตุเป็นที่สบายก็จริงแต่ว่าร่างกายของเรานะก็ต้องปรับนะก็แนะนำให้เขา ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะ ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆแล้วก็ส่วนมากคนปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมนะมันจะมีบุญ ไม่ค่อยจะเป็นอะไรมากหรอกนะเป็นนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะส่วนมากก็ไม่ค่อยเป็นอะไรกัน อันนี้ก็บุญรักษาเนาะ ฉะนั้นเราต้องสร้างบุญวันนี้นะที่อาจารย์ขึ้นต้นว่าทำวันหยุดให้เป็นวันพระ อันนี้ก็สำหรับคนที่อยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้สร้างกุศลเท่าไหร่ เพราะวันพระบางทีเราก็อ้างวันพระไม่ตรงกับวันหยุดวันหยุดไม่ตรงกับวันพระนี่ก็แล้วแต่เราจะพูดเนาะ แต่ว่าเราสามารถที่จะทำวันหยุดให้เป็นวันพระได้นะ ก็เอาสักวันหนึ่งมี2 วันก็เอาสักวันหนึ่ง วันหนึ่งก็ให้ครอบครัวไปนะพากันไปทานอาหารหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ อีกวันหนึ่งก็เนี่ยมาทำสำหรับตัวเองนะตามเวลาที่เราจะมี ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตามกำลัง อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งเนี่ย ยอดนิยมนะ อย่างน้อยเคยแนะนำโยคีนะที่ออกไปว่าเนี่ยกลับออกไปต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตนะ อย่างวันหยุดเนี่ยนะวันหยุดนะวันหยุดนี่ก็ ทำอะไรล่ะ ให้ทาน ไปวัดไม่ได้เราก็ โอนปัจจัยไปถวายตามวัดต่างๆสวดมนต์ตอนเช้าหรือเวลาไหนก็แล้วแต่ที่มีโอกาส หลังจากนั้นก็เราก็กราบสติปัฏฐานก็เดินจงกรม15 นาที กราบสติปัฏฐานนั่งจงกรม15 นาทีนั่งสมาธิ15 นาที นั่งแล้วก็ แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลเป็นลำดับสุดท้ายนะ ทำอย่างนี้นะ สัปดาห์ละ1 ครั้งก็โอ้ยอดละโยม เราต้องทำไว้นะบุญพวกนี้นะไม่ว่าใครก็ตามนะ เราอยู่สุขสบายทุกวันนี้ก็เพราะมีบุญเป็นเครื่องคุ้นหนุนอยู่นะ บุญเก่าเราไม่รู้นะ แต่ว่าบุญใหม่เราก็ต้องเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนฝากเงินไว้ธนาคารเนาะเดี๋ยวเงินมันหมดไปเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้อีก นะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็ โลกปัจจุบันนี้ก็ มีภัยพิบัติเยอะแยะไปหมดนะโยมนะ ดูข่าวดูอะไรแล้วก็ต้องย้อนมาดูตัวเองว่าชีวิตของเรานี่มันน่ากลัวนะ เกิดมาแล้วนะมีอะไรรับมากมายก่ายกองแต่ของเราในประเทศเรานี่ ก็อย่าประมาทนะประเทศอื่นก็เดือดร้อนกันมากประเทศเรานี่ก็อย่าประมาท ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะอย่าคิดว่าเราไม่เป็นเนาะ มันใกล้ประเทศเราเข้ามาทุกทีแล้วนะ ฉะนั้นจะต้อง เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจนั่นแหละนะ เตรียมใจวันหนึ่งเราจะเจอน้ำก็ท่วมหลายจังหวัดก็เจอแล้วนะ บางจังหวัดก็โชคดีนะที่ยังไม่เจอฉะนั้น ที่ใดที่เจอแล้วก็หนึ่งก็ แผ่เมตตาเนาะแผ่เมตตาหวังดีนะขอให้เขาปลอดภัย นะทุกๆจังหวัดนะ บางคนก็ น้ำท่วมบ้านเลยนะ บางคนก็ลำบากมากไม่ค่อยจะมีทาน แต่ว่ารัฐบาลก็คงจะเข้าไปดูแลนะฉะนั้นถ้ามีการ ขอบริจาคอะไรนะแล้วก็บริจาคไปได้เนาะ ทางหน่วยงานต่างๆก็อาจจะมีนะ อันนี้ก็ช่วยเหลือกันไปนะคนไทยนะโยมนะ ตัวเราไม่เจอเองนะถ้าเราเจอเองเราก็จะรู้นะฉะนั้นก่อนที่จะเจอนั้นเราก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลอย่างนี้แหละ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยนะวันอื่นไม่มีก็เอาวันหยุดวันนี้ หยุดหนึ่งวันก็ลองทำดูนะ พอทำแล้วเราก็จะมีจิตที่เข้มแข็งจิตที่มั่นคง จิตที่มีเมตตานะต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานะขอให้ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำอยู่แล้วนะ บางคนกิเลสมันอ้างเนี่ย อ้างว่าไม่มีวันหยุดเลยหยุดวันหยุดก็ไม่ตรงกับวันพระเลยไม่ได้ไปวัดไม่ได้ไปทำบุญ นะจริงๆไม่เกี่ยวนะการสร้างบุญสร้างกุศลไม่เกี่ยวกับสถานที่นะอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ นะโอนเงินปัจจัยไปทำบุญในสถานที่ต่างๆทำได้หมดอ่ะ นะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะสำหรับวันหยุดวันนี้นะ แล้วก็ ใครมีพ่อมีแม่พูดอยู่บ่อยๆนะ วันหยุดนี้นะถ้าไปหาท่านได้ก็ไป ถ้าไปหาไม่ได้นะก็หาอะไรที่เป็นปัจจัยก็ดี นะหรือว่าเป็นของกินของอะไรก็ ให้รถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ เคอรี่ไปส่งให้ได้โอ้พ่อแม่มาตัวไม่มาแต่ว่าของไปถึงก่อน อันนี้ละเราก็อย่าลืมพระในบ้านเนาะ พระในบ้านพูดอยู่บ่อยๆ พระในบ้านนี่มีสองถ้ามีชีวิตอยู่แล้วก็เนี่ยข้าวเห็ดข้าวปลาอาหารที่เป็นปัจจุบันโทรไปพูดไปคุย ถ้าท่านล่วงลับไปแล้วเราก็ทำบุญอุทิศกุศลไปให้อย่างที่บอกเมื่อกี้นะ พอสวดมนต์ก็ดีไหว้พระก็ดีฟังเทศน์จบแล้วก็ดีนะเราได้สร้างบุญสร้างกุศลแล้วนี่นะ แล้วก็อุทิศบุญกุศลนะบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับคุณพ่อชื่อนั้นคุณแม่ชื่อนี้อะไรเงี้ยนะ ขอให้ท่านได้รับทราบและอนุโมทนามีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์มีสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะอันนี้ ก็จะเป็นการที่ทำหน้าที่ของเราเนาะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องเลี้ยงดูท่านเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว เราก็อุทิศกุศลให้ท่านนะทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนาะนะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะวันหยุดของเราเนี่ยหนึ่งก็ ทำบุญทำกุศลให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังธรรมะ อย่างที่สองก็คือ ดูแลคนในครอบครัวของเรา คุยกับลูกคุยกับสามีคุยกับภรรยาคุยกับคนใช้ในบ้านวันนี้เป็นวัน ที่เราจะอาจจะต้องสนทนากันนะคุยกันแต่คุยก็อย่างบอกนะ คุยในเรื่องที่เป็นสาระนะอย่าไปคุยในเรื่องที่ทะเลาะกันไม่ชอบกันเนาะ เรื่องการเมืองเก็บไว้ก่อนนะโยมนะเพราะว่ามันมีทั้งคนชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบ ฉะนั้นเรื่องการเมืองอย่าพูดในบ้านเนาะ ถ้าพูดในบ้านถ้าไม่ใช่แนวเดียวกันก็จะทะเลาะกันอีกละ นะฉะนั้นเราก็พูดเรื่องอื่นนะเรื่องชีวิตประจำวันนะเรื่อง เกิดแก่เจ็บตายนี่แหละ เราสอนธรรมะทั่วไป หรือพูดธรรมะทั่วไปกับคนนะ เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้นะนี่ก็เราก็มาคุยกันในบ้านได้ โอ้พ่อก็แก่แม่ก็แก่นะแล้วก็ปู่ย่าตายายก็แก่ไปเรื่อยๆนะ บอกลูกว่าเนี่ยลูกเอ้ยนะต่อไปลูกก็จะเป็นอย่างนั้นนะ คนเราเนี่ยมีความแก่เป็นธรรมดาฉะนั้นอย่ากลัวความแก่นะอย่าไปกลัวความแก่ แก่เมื่อไหร่แล้วก็ ปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาก็เหมือนกันนะ เกิดมาเนี่ยต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่วัยใดก็วัยหนึ่งไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถ้าเรารู้ตัวอย่างนี้เตรียมตัวอย่างนี้นะพอถึงเวลาจริงๆเราก็จะไม่ทุกข์นะ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้นะตัวเองก็ต้องตายคนในครอบครัวก็ต้องตาย ไม่ใช่แช่งนะโยมนะเป็นเรื่องจริง เป็นของจริงนะบางคนคิดว่าพูดคิดอย่างนี้มันไม่ดี มันจะเป็นลางสังหรณ์ คนจะตายไม่ตายมันจะสู่จุดเราพูดนะมันอยู่ที่กรรมเวรที่คนแต่ละคนเขาสร้าง ถ้าสร้างกรรมมาดีมันก็อยู่ได้ยืนยาวนะไม่ใช่พูดที่เราพูด ตอนนี้พระพุทธเจ้าให้มีสติไง พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ระลึกถึงความตายเนี่ยทุกลมหายใจเข้าออกอันนี้สุดยอดเลยเนาะ ฉะนั้นการพูดอย่างนี้มันไม่ได้เสียอะไรหรอกนะอันนี้ก็ ถ้าเราเข้าใจแล้วก็คุยกับลูกกับหลานให้เขาเข้าใจในชีวิตตรงนี้ เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสอนลูกสอนหลานคุยกับลูกกับหลานว่าเนี่ยลูกเอ้ยมีโทรศัพท์วันวันหนึ่งมันอาจจะหายก็ได้นะเราไม่รักษาให้ดีๆนะมีอะไรเราก็พลัดพรากจากนั้นนะบางอย่างของก็เก่าไปแล้วหมดไปแล้ว นะพ่อแม่ก็ต้องตายจากลูกนะเนี่ยพูดให้เขาเข้าใจไว้ก่อน พอถึงเวลานั้นจริงๆแล้วมีอะไรปุ๊บปั๊บขึ้นมาเนี่ยลูกก็จะไม่ทุกข์มากเพราะได้ยินได้ฟังคำสอนอยู่แล้ว เด็กบางคนเขาไม่ได้ไปวัด พ่อแม่ก็เล่าให้ฟังเอาเนี่ย แม่ฟังเทปมานะฟังธรรมมานะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าคนเราเกิดมาแล้วนะมีความแก่เป็นธรรมดานะ มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดานะมีความตายเป็นธรรมดานะแล้วเราต้องพลัดพรากจากสิ่งรักสิ่งชอบใจทั้งหลายทั้งปวงนะ สุดท้ายเรามีกรรมเป็นของตนนะลูกนะเราทำดีจะได้ดีเราทำชั่วจะได้ชั่ว คำว่าได้ในที่นี้คือได้กับจิตใจของเรานั่นเองนะคิดไม่ดีเมื่อไหร่เราก็ทุกข์เมื่อนั้นทำไปก็ยิ่งทุกข์ใหญ่เลยนะ ฉะนั้นถ้าเราพูดอย่างนี้นะให้ลูกให้หลานได้เข้าใจก็จะเป็น สิ่งที่ดีในวันหยุดเนาะ บางคนพอถึงวันหยุดแล้วต่างคนต่างเข้าห้องดูส่วนตัวของใครของมันไปโน่นนะ อันนี้ก็คงจะไม่ค่อยดี ลองนะอยู่ในครอบครัวกันนะ อภิณหปัจจเวกขณะ5ประการที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนี่แหละนะพิจารณาเนืองๆไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าพระมันได้ทั้งหมดเลย เรามีความแก่เป็นธรรมดานะพูดคุยกันก็ได้นะ เกิดมาก็แก่เจ็บตายแล้วทั้งหมดนี้เป็นทุกข์ไหม ถ้าเห็นว่าเป็นทุกข์นะพระพุทธเจ้าท่านก็มีทางให้ออกนะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนพ้นจากทุกข์ตรงนี้ไปได้อันนี้แหละเราก็บอกให้นะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะ แล้วก็ข่าวสารบ้านเมืองตรงนี้ก็เข้มข้นอยู่นะต้องระวังจิตของตัวเองนะอย่าไปดูมาก อ่านมากดูมากมันจะเป็นทุกข์ นะไปเกลียดเขาบ้างไปชังเขาบ้าง ไปชอบเขาบ้างเนี่ยมันจะมีอย่างนี้แหละ รักใครชอบใจก็เป็นทุกข์นะโยมนะไม่รักใครไม่ชอบใจก็เป็นทุกข์เหมือนกันใจเฉยๆนะดีที่สุด ฉะนั้นชอบก็ไม่เอาไม่ชอบก็ไม่เอาได้ยินแล้วก็วางรู้แล้วก็วางนะเราอย่าไปยุ่งอะไรกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ได้ดีแล้วแล้วก็เราก็จะไม่ เป็นทุกข์กับ <coughs> ความเปลี่ยนแปลงนะคนที่เรารักเปลี่ยนแปลงไปโดนคนนั้นทำร้ายโดนคนนี้ว่าเราก็จะไม่ได้ไปด่าเขาไม่ได้ไปว่าไม่ได้ไปโกรธเขา คนที่เราไม่ชอบประสบกับสิ่งที่ไม่ดีก็ดี เราก็จะไม่ได้ไปสมน้ำหน้าเขาเนี่ย ใจของเราก็จะเป็นกลางกลางกิเลสก็ไม่เกิดกับเราตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากดังนั้นต้องดูจิตของตัวเองก็เลยดูจิต เวลากระทบกับอะไรเรื่องราวต่างๆโยมก็ชอบดูมือถือกันเยอะนะ เวลาดูมือถือเราก็สังเกตดูใจของตัวเอง มีความโลภไหมมีความโกรธไหมมีความอาฆาตพยาบาทไหมถ้ามีก็ละเลย ไปทำอย่างอื่นทิ้งไปเลยนะสิ่งนั้นไม่ควรจะดูสิ่งนั้นไม่ควรจะฟัง อันนี้ก็ฝากไว้เนาะแล้วใครทำดีต้องอนุโมทนานั้นด้วยนะ ตอนนี้รัฐบาลก็ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วนะถึงเราจะไม่ชอบ แต่เมื่อเขาทำเนี่ยเราก็อนุโมทนานะ อนุโมทนายินดีกับความดีที่เขาทำนะ ใครที่ไม่ดีนะก็ทิ้งไว้ก่อน มองแต่สิ่งที่ดีๆเขามีอยู่นะเป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดูนะ เราจะหาคนดีมันหายากนะดูต่อไปว่าเขาจะทำอะไรต่อไปเป็นประโยชน์แก่ประชาชนขนาดไหน นะถ้าเป็นเราก็สรรเสริญนะสรรเสริญในส่วนที่เราควรจะสรรเสริญได้ใจของเราก็จะไม่มี ไม่มีอิจฉาริษยาก็จะไม่มีเนาะ แต่ถ้าเราเห็นคนทำดีเราก็เฉยแต่พอทำไม่ดีเราก็ซ้ำซ้ำซ้ำ ว่าแล้วว่าอีก อันนี้ก็ลองดูนะฝากไว้ด้วยเพราะว่ามันเป็นทุกข์มากนะ บางทีอนุโมทนานะภาษาอนุโมทนา เขาเรียกว่าเมตตากรุณามุทิตานะเป็นมุทิตายินดีกับความดีที่คนอื่นเขาทำนะรัฐบาล รัฐมนตรีท่านใดทำ ก็พูด ก็ยินดีกับเขาแล้วก็มีโอกาสพูดก็คุยกัน ไอ้ที่ดีเราก็ต้องบอกว่าดีที่ไม่ดีก็คือบอกว่าไม่ดีนะ ฉะนั้นดีเนี่ยเราจะมีความสุขมากถ้าเรามุทิตากับเขา แต่ถ้าเราเฉยๆเวลาเขาทำดีเราก็เฉยๆแต่ทำไม่ดีเราก็ว่าเขาใหญ่เลยนะ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะอนุโมทนานี่คือยินดีที่เขาทำนั้นเพื่ออะไร นึกถึงประชาชนนะคนที่จะได้รับประโยชน์ในโครงการต่างๆของรัฐบาลนะอันนี้ก็ฝากไว้ แล้ววันนี้วันที่16นะอาจารย์ไม่ได้ให้หวยหรอกนะแต่จะให้สติว่านะ ถ้าไม่ซื้อได้ก็จะดีมากๆเลยนะ เพราะว่าการจะมีโชคมีลาภอย่างเงี้ยนะไม่ใช่หมอหวยให้ คนใบ้หวยให้นะไม่ใช่นะบุญกุศลที่เรามีอยู่บางครั้งก็จะได้บางครั้งก็ไม่ได้ แต่ไม่ได้มันมากกว่าได้นะถ้าคนเล่นประจำนะอันนี้ก็ต้องระวังไม่ทำเลยจะดีกว่าเพราะว่าการพนันในพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วนะเงินที่ได้มามันร้อนโยม บางคนถ้าถูกหวยมาเอาไปกินเหล้าด้วยกัน ในครอบครัวก็ดีในเพื่อนฝูงก็ดี พอได้ที่แล้วก็เมาแล้วก็ได้ที่แล้วก็ทะเลาะกัน ตีกันชกกันแทงกันยิงกันมีเยอะแยะไปหมด อันนั้นคือเงินที่ไม่ดี เงินที่ดีก็คือเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ยจบนะ เราอยากอะไรก็ตามถ้าซื้อเมื่อไหร่มันทุกข์มากเนี่ยถ้าซื้อหวยปุ๊บเนี่ยวันนี้ทั้งวันแหละจิตมันก็ฟุ้งอยู่นั่นแหละถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก เนี่ยตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยากจะถูกหวยมันก็ทุกข์ละ ไม่ว่าถูกไม่ถูกนะแค่ซื้อมาก็ทุกข์ละ ว่าจะได้ไม่ได้น้อยคนนักที่จะทำใจได้ พอหวยออกก็ไปคอยจ้องว่าจะถูกไม่ถูกพอถูกก็ดีใจไป ดีใจก็เป็นตัณหาต่อไปอีกอยากจะซื้อต่อไปอีกก็เป็นกิเลสต่อไปอีก แต่พอไม่ได้นะพอไม่ได้ก็เป็นทุกข์อีกเงินแต่ก็หมดไปที่เงินที่จะต้องใช้ในสัปดาห์นั้นในเดือนนั้นก็หมดไปอีก นี่แหละคนเราคิดยาวๆอย่าไปคิดสั้นนะ ถ้าเราโชคของเรามาเนี่ยมันต้องมาทางอื่นมาจากการทำงานดีกว่านะโยมนะ พระเจ้าท่านให้สอนว่าอุอากาสะ อุอากาสะอุก็คืออุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ไว้นะเอาไว้ฝากธนาคารหรือว่าไปทำยังไงก็แล้วแต่ กัลยาณมิตรตาคบเพื่อนที่ดี สมาชีวิตตาก็คือใช้จ่ายแต่พอเหมาะพอควร ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปไม่นี่เกินไปอันนี้คือการดำรงชีวิตที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เนาะ ฉะนั้นเราอย่าไปหวังว่าจะถูกนั่นถูกนี่นะ ยิ่งคนให้หวยก็จริงนะลองคิดง่ายๆเนาะคนให้หวยเนี่ย ถ้าเขารู้จริงๆแล้วเขาก็ซื้อเองดิทำไมต้องมาเอาเศษเงินจากที่เราให้ไป พระเราก็เหมือนกันนะพระที่ใบ้หวยเนี่ยถ้าไม่รู้จริงหรอก แต่ถ้ารู้จริงท่านก็ซื้อของท่านเองแล้วก็รวยไปเลย วัดก็สร้างมาด้วยหวยนั่นแหละ แต่ไม่เห็นมีใครทำสักคนเลยคิดง่ายๆอย่างเงี้ยเป็นตรรกะที่ง่ายๆดังนั้นเราอย่าไปหวังอย่างนั้นคนมา100 คนมันก็ถูกสัก10 20 10 กว่า10 คนคนที่ถูกก็จะไปหาท่าน ไปหาวัดนั้นคนที่ไม่ถูกก็เลิกไปเลยนะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็ สื่อต่างๆก็โฆษณาคนที่ถูกเนาะถูกหวยคนที่ไม่ถูกหวยเขาก็ไม่พูดถึงนะโอ้ยมีเยอะนะโยมนะ ฉะนั้นรัฐบาลถึงอยู่ได้นะแล้วก็คน เจ้าของหวย เขาเรียกว่าอะไรเจ้าของหวยเนาะแล้วก็อยู่ได้ คนซื้อนะจนไปเรื่อยๆได้นิดหน่อยๆเศษเงิน นะแต่คนเป็นเจ้ามือหวยเนี่ยรวยนะโยมนะ รัฐบาลก็รวยเห็นไหมไม่งั้นเขาออกมาออกเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จะว่ามอมเมาก็มอมเมานะแต่คนเขาก็ชอบอ่ะ ฉะนั้นไม่แนะนำให้ทำเนาะ แต่ถ้าจะทำก็แล้วแต่พิจารณา หมายความว่า เป็นโทษเป็นอะไรก็ดูนะบางคนก็เล่นน้อยๆถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่มันเป็นทุกข์ตั้งแต่ซื้อละพอซื้อแล้วคนก็มีตัณหาความหวังที่อยากจะได้อีกนะ อันนี้ก็ฝากไว้นะเป็นทุกข์นะบางทีเราไม่เห็นตัณหาของเราที่เกิดขึ้นมาก็ทำให้เราเป็นทุกข์ ก็คงมีแค่นี้มั้งนะโยมเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์นะวิธีปฏิบัติธรรมปฏิบัติก็เหมือนเดิมนะโยมนะ ก็เนี่ยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ คุยกับลูกกับหลานในเรื่องของธรรมะบ้างคุยไม่เป็นก็เปิดธรรมะครูบาอาจารย์ให้ฟัง5 นาที10 นาทีก็ยังดีนะนี่ก็จะได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต บุญกุศลนี้เราต้องสะสมไว้เรื่อยๆนะเดี๋ยวโลกนี้พอเราทำแล้วก็จะมีความสุข พอโลกหน้าก็จะเป็นความสุขเป็นความหวังอย่างพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินังนะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก ตายไปแล้วถ้าเราไม่สะสมบุญไว้นะไม่รู้จะเอาอะไรไปนะโยมนะ อันนั้นจะต้องคิดให้ดี แต่อย่ามัวแต่สะสมทรัพย์ในโลกนี้แต่โลกหน้าไม่ได้สะสมก็ยากอยู่นะ อันนี้ก็ฝากไว้นะแล้วก็ กิจกรรมของตานังเรนังนะช่วงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะญาติโยมทั้งหลายก็มาปฏิบัติธรรมกันวันนี้จะเข้ามาอีกชุดหนึ่งละโยม ชุดใหม่ที่จะเข้านี้ นะก็จะเป็น ญาติโยมอีกชุดหนึ่งนะเข้าวันนี้เห็นว่ามีประมาณ20คนที่เข้าใหม่นอกนั้นก็อยู่ประจำอยู่นะ แล้วก็ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ร่วมทำบุญน้ำนะ น้ำใบย่านางกับ น้ำใบย่านาง 1,200 ขวด เอามาถวายพระกับญาติโยมที่อยู่จำพรรษาในปีนี้เนาะวันนี้อาจารย์ก็เป็นสะพานบุญให้กับญาติโยมทั้งหลายก็มีโยมบริจาคมา วันนี้ก็ทำพิธีนะก็เป็นตัวแทนถวายหลวงพ่อก็เป็นพิธีนอกนั้นก็เอาไว้ที่โรงครัว เอาไว้ที่ศาลาเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ ญาติโยมทั้งหลายได้กินได้ใช้กันได้ดื่มกัน ก็จะได้มีกำลังในการประพฤติปฏิบัติต่อไปอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ แล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นวันพระนะญาติโยมที่ทำบุญกับศูนย์นะ ทำเป็นข้าวปลาอาหารนะก็ได้ปัจจัยพอสมควรนะอันนี้ก็อนุโมทนาชวน ญาติโยมทำบุญทุกวันพระแหละนะวันพระก็ที่นี่ก็จะเปิดโอกาสให้ทำบุญบัญชีของศูนย์เนาะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะอันนี้ก็ให้ทุกท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญ ในการใช้ชีวิตวันนี้ถ้าพักผ่อนก็ขอให้พักผ่อนด้วยความสุขความเจริญเนาะ ก็ อื่นก็คงจะไม่มีอะไรนะ ก็ทำนั้นเถอะ จะมีความสุขได้ก็ต้องเกิดจากการกระทำนะไม่ใช่ฟังเฉยๆนะที่อาจารย์บอกว่าตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปปฏิบัติอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ญาติโยมทั้งหลายเนาะ การแสดงการบรรยายหรือว่าการพบปะในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะ